มันจะผูกขาใส่กัน
ยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม
ยกมาค่ะ
เออ
จะสบายบ่
เอ้ย พร้อมกัน
จะไปเรื่องไหนจะเมื่อยบ่ ข่อยถามเนี่ย
บ่ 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 เอาเชือกมาผูก เอาเชือกมาผูกกัน เอามาใส่กันแบบนี้
เชือกมันต้องอยู่นำเต็นท์ เจ้าคือบ่เอามา
บัดนี้ล้าง
เออ
ล้างลงไปติ ห่มแล้วล้างเลยบัดนี้
โอ้ย เสาเก้าอี้แล้วมามัดมันสูง หากินน้ำก่อนบัดนี้
พ่อเล่งานหนักมื้อนี้ <laughs> พ่อเล่ข่อยงานหนักมื้อนี้ <laughs> เก่งแม่นบ่ เก่งกว่าบ้านเฮา <coughs> บ้านเฮามีแต่ <coughs> พ่อชาย
อันข่อยขึ้นน้ำข่อยยังน้อยเนี่ย เออ เอาอันเนี้ยมัด
กางเต็นท์เป็นตามพ่อชาย แม่บ้านเพิ่น งานยายสวย
โอ้ย ลมคือว่าหันนี่เมื่อวานนี่เนาะ
ว่าหันลมติ ติ อ๋อ <laughs> ไผสิเลี้ยงเบิ่งหมูเบิ่งเฮือน เอาก็พอมา
มัดใส่เสาไว้หาแต่ลม
ฮ้อนตัว ฮ้อนเอาเด้ พื้นที่กว้าง ห้องเขาแม่แตน แม่ครัวปรึกษากันสิเฮ็ดหยังกินสู่พี่น้องกิน ปรึกษากันจ้า สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินพะนะ ผักหลาย แม่แตนเอามา เต็มก้นรถเก๋ง สิมัดหยัง มันสิลมอยู่ติ มันฮ้อนน่ะติ
เสาก็ขอตรงกลางเส้นเอาเลย
อันนี้เขาไม่จำเป็นต้องไปผูกหลายเลย เพราะหาลมแฮงอยู่ มันขึ้นได้เลย อันลมแฮงก็ต้องเป่าแก้เสียบออกก่อน
เป็นบางนี่ละ